โอเค
อ๋อเดี๋ยวก่อนก่อน
ตายไปพร้อมกูซะดีๆ
มาแอร์กันดิเข้าแอร์กันนะ
แม่ง
เดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อนนะ
เราก็อยากออกเข้ามา
ขอหาที่ออกก่อน
เพื่อนกูหายแทนวะ
อยู่ไหนกันเนี่ยนอกแอร์ว่าในแอร์กัน
แม่ง กูเกิดไหนวะโอ้โหเกิดสัก
พี่แทนเราเกิดใกล้กันเลย
แม่
โอ้อยู่กันไกลยังวะ
เดี๋ยวมานะเราไปห้องไอ้พวกนั้นก่อน
มา รับหน่อยมารับหน่อย
โอเค
เราไม่ไกลกันเท่าไหร่มารับหน่อยมารับหน่อย
โอ้แม่งหาจนปวดฟันอ่ะ
ปิงขึ้นอีกแล้ว
โอ้ย
ขำอะไรกันเนี่ย
มาว่ายน้ำไปตรงนั้นหน่อยมารับหน่อย
สองคนนี้แม่งก็ตายกันได้ พี่ไกด์ไปไหนอ่ะ
ก็ของไม่มี
พี่ไกด์ดูนี่ด้วยนะ
คือไม่เข้าใจทำไมเวลาซื้อปืนนะ ซื้อปืนอะกระสุนมันต้องซื้อแยกอะ
ดูด้วยนะ
ไม่รู้อ่ะโทษไม่รู้
เดี๋ยวดูน้องให้มาแล้วมาแล้ว
แทนเราไปแอร์เลยแทนเราไปแอร์เลย
เอา เดี๋ยว ทำไมมันนั่งในน้ำอะไรวะกูจะกดยังไง
ยิงมันยิงมันตายยังมันตายยัง
มันนั่งในน้ำทำไงเนี่ย
อะไรนะ
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
มันนั่งในน้ำ
ก
เนี่ยกดอะไรวะ
ดซีมั้ง
กดไหนวะมันนั่งในน้ำเนี่ย
พี่ไกด์ไม่อยู่ตรงไหน
ต้องถามไอ้พวกนี้ว่ะ
เข้ามาหน่อย
เจอแล้ว
เอาพี่ไกด์แกเขาก็อยู่นั่นเอาพี่ไกด์ตาย
จัดการดิ ภูมิเอาเลยโน้ตไอ้โน้ตอะ
โอ้ มันรับกูดีดูดิ
เลือดเหลือน้อย ไอ้โน้ตตายยังเลือดเหลือ โทษทีไม่ได้ทั่ว โอเค ใครได้
โอ้ไม่มีใครมารับไม่มีใครมารับเลยใจร้ายนะ
โทษเราไปว่าง
มีรถโง่อยู่คันนึงไอ้สัส
โอ้ เบื่อวะเนี่ย ซื้อแบนดิตไม่เข้าอ่ะ
พี่โลโอนตังค์ให้หน่อย โอนตังค์ให้หน่อยเด็กไม่
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวโอนแป๊บนึง
มี
ตอนนี้กำลังสถานการณ์คับขัน ภูมิมันมาปะ
เรากำลังไปหาโทบิ
ไอ้เมียบิ
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูโคตรฮะแม่งคนมา20 กว่าคนได้อะที่กูอยู่อะ
ทำไมอ่ะ
แม่งลุมกระตืบพวกกู เกือบไม่รอดแล้ว
แม่งทำอย่างกับแม่งฆ่ากูมันได้เงินล้านยังไงไม่รู้ไอ้เนี่ย
มาเป็นโอ้โหอย่างกับหมาหมู
รอด้วยดิรอด้วยรอด้วยกำลังไป
มา
ไอ้เหี้ยน้ำตกน้ำไม่ตกไม่ตกไม่ตกไอ้สัส เกือบไป
เอ้ยเดี๋ยวไปแอร์เลยพรรคพวกเขาเรียกเราแล้ว
รีบมาแอร์รีบมาแอร์เร็วมาแอร์ได้แล้ว
มึงไปยังกับสู้ไม่ได้แม่งของก็ไม่มี
แอร์ตอนนี้เราคุมอยู่พวกเราคุมอยู่
มึงจะคุมนั่น
คุมอยู่ใช่ไหม
คุมเดไม่มีหมาตัวไหนกล้าเข้าหรอก
โอเค เรากูแป๊บหนึ่ง
มึงตายแล้วกูจะหัวเราะให้ไอ้สัส
เฮ้ยมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้ว
ไหนมึงคุมไม่ได้หรอ
เอามันมาก็คุมอยู่รีบมาเลย
นั่นไงกูลืมซื้อปืนกูว่ากูขี่รถมันไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เวลาซื้อปืนไม่ชอบอย่างหนึ่งเวลาซื้อมันต้องซื้อแยกซื้อปืนแล้วมาซื้อกระสุน
ภูมิเคลียร์
อ๋อ
ไอ้ภูมิไม่อยู่นี่หว่า
1 2 3 ศึกษา magazine แล้วก็กดตัว J เพื่อเอาปืนแล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อเอาปืนอีก
ภูมิมันอยู่นี่ภูมิ มันอยู่นี่
ก็เวลา
มันอยู่นี่
ที่ข้ามนาที ไอ้กำลังไปแอร์แล้วเอ้ยกำลังไปถึงแอร์แล้ว
กูกำลังขี่รถลายๆขึ้นเขาอยู่ตอนนี้
โอ้ย
โคตรทรมานเลย
ยกมือขึ้นนี่ที่เจ้าหน้าที่เจ้าอ้าวตาย
มากันยังเนี่ย
ไปมาแล้วกูมาแล้ว
โอ้ย รอจนไข่สั่นละ
พระเอกมาแล้ว โอ้
เออ ตำรวจเมืองไทยมันต้องไปช้าๆเว้ย กูจะไปทางไหนเนี่ยโอ้
เกินแล้วอุ้ยคนเดี๋ยวมันมีคนหน้าประตู
มาถึงยังเนี่ย โทบิเร็ว
มันมีคนนะ
ผมอยู่คนเดียวนะ
อยู่คนเดียวก็เหงา
มันใช่ไหมเนี่ย
นี่ไงหัวแตกไปดิมึง
โดนปืนตอกตาโดนปืน
เมื่อกี้
เออกูมาแล้ว
ศอกตายไม่กล้ายิง
กูมาแล้ว
กลัว กระสุนไม่โดนภูมิก็เลยรอให้ร้อยให้ศอกกันจบ
พี่ภูมิมันอยู่ไหนวะ
ภูมิมันตายเดี๋ยวมันมา
ไอ้ภูมิตายแล้ว
กำลังเสริม
คุมนอก
เอาภูมิตายแล้ว
กำลังเสริมกำลังไป
บีไปคุมนอกบีคุมนอก
ทำไมมึงเรียกกูเบียร์
อะไรนะ
กำมันเรียกแล้ว
โอ้กูเครียดนะ
หาทางขึ้นอยู่ทาง
เดี๋ยวกูดูข้างนอกให้
ไอ้นั่นตายยังไงโน้ตอ่ะ ยูโร
มันตายแล้วตายแล้วตายแล้วฆ่ามันตายแล้ว
โอเค
ไอ้ดีแซดเมื่อกี้ยิงมันเรียกพวกมันมาแล้วว่ะ
มานะฝีมือไม่ธรรมดา
ภูมิดีแซดนี่สมายป่ะพี่พันกับสมายป่ะ
ดีแซดก็สมาย
ยิงได้ป่ะภูมิยิงมันได้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ยิงเลยเชื่อกูเป็นสิริมงคล
มาช่วยหน่อย มันจะมากันเยอะแล้วเนี่ยมันกำลังถล่มมากันแล้ว
ไม่รู้
รีบมากันหน่อย โอ้ย
เดี๋ยวมาก่อนหน่อยเร็ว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 
แล้วหนูจะถามมันก่อน
กูไปกูทำอะไรไม่ได้แม่งแค่ยิงกูยังแหลกเลยไอ้สัส กูกำลังเข้ามาอย่ายิงกูนะอย่านะ
ไอ้บีเอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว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 หนึ่งคนหนึ่งคน
ใครชื่ออะไร
ใครว่ากูหรือเปล่า
มันชื่อไม่ใช่สมายแล้วกันมันไม่มีแขน
เห็นแล้วนี่กูเจอแล้ว
เตรียมยิงเตรียมยิง
ไหน
ไอ้โน้ต
โอ้โหแต่ว่าเพื่อน
โอ้ด้านล่างก็มีสัตว์
อยู่นิ่ง
ดับแล้วบนหนึ่งตายไปแล้วหนึ่งข้างบน
สมัยมาแล้วสมัยท็อป
ไหนว่านี่กูนะกูกำลังวิ่งมา เนี่ยกูเหล็กจังวะ
ไอ้บีไปนู่น
เฮ้ยสมัยอยู่ด้านบน
เห็นแล้ว ออกทำก่อน
อุ้ยโปยเฮียแม่ง
เร็วเร็วเร็วยิงมันยิงมันเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงแทนอย่ายิง
ใครโอ้โหตกใจสัตว์กูเหล็กๆอยู่
มันอยู่นี่สมัยอยู่นี่ สมัยอยู่นี่อยู่
ไอ้
กูโคตรเหล็กเลย
ในช่องสี่เหลี่ยม
เฮียไม่ตายโปยสัตว์
ยิงมันยิงมัน
ยิงแม่งจ่อหัวไป30 นัดไม่ตายเว้ย
ยิงมันดินี่คือคำสั่ง <laughs> มาไหนนะ <laughs> ตอน
ไอ้สัตว์กูได้ไปขี่รถหาพวกมึงใหม่เลยเนี่ย
มากันยังมากันยัง เฮ้ยสมัยมันมากันแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวข้างนอกเยอะข้างนอกเยอะ
โหพวกมึงแม่งไปกันหมดเลยยกเว้นกู
เตรียมดัก
ขอเวลาสัก3 นาที
ไอ้สัตว์ ตายละยุบมันอยู่ข้างใน
ไม่ต้องชม
แม่งเหล็กจังไอ้สัตว์เวลากูเข้าแอร์เนี่ยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
ภูมิมาแล้ว โอเคเคลียร์
เดี๋ยว
กูอ่ะไม่เคลียร์เลยเฮีย
ไม่เป็นเหล็ก
โอ้ยไม่ได้ ภูมิช่วยหน่อยโอ้ thank you มากภูมิเอ้าไม่ใช่ภูมินี่หว่าไอดิว
ต้องปรับภาพต่ำๆมาสัตว์กันแหลก
โอ้ยโอเค